ก่อนจะชมคลิปนะครับอย่าลืมกดถูกใจนะครับแล้วก็กดติดตามกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับคลิปใหม่ๆจากช่องเรานั่นเองเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารนะครับ อย่าลืมนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับเรามีข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ ในเรื่องของกรณีโดนอายัดบัญชีหรือ ถูกอายัดบัญชีนั่นเองนะครับ ล่าสุดนะครับทางด้าน DSI นะครับออกมาเตือนนะครับ อย่าโอนและก็สแกนซื้อสิ่งนี้นะครับหากไม่อยากเสี่ยงถูกอายัดบัญชีนะครับ DSI เตือนอย่าโอนสแกนซื้อสิ่งนี้หากไม่อยากเสี่ยงถูกอายัดบัญชีนะครับเมื่อวันที่ 17 กันยายนนะครับประจำปี 2568 เพจ Facebook นะครับของ DSI นะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษ โพสต์ข้อความแจ้งเตือนประชาชนหลังจาก กรณีที่ธนาคารมีการอายัดบัญชีเพื่อป้องกันบัญชีม้านะครับทำให้หลายบัญชีที่ไม่เกี่ยวข้องหรือสุ่มเสี่ยงโดนอายัดไปด้วยจนทำให้เกิดความเดือดร้อนนะครับ โดยนะครับทางด้าน DSI ได้ระบุว่านะครับ หยุดนะครับ หยุดซื้อหวยออนไลน์นะครับ ก็คือหวยออนไลน์เนี่ยเวลาเรา จะเข้าไปเล่นนะครับหรือไปซื้อเราก็ต้องมีทำการทำธุรกรรมผ่านธนาคารของเราใช่ไหมครับเราต้องโอนเข้าไปที่ แพลตฟอร์มหรือแอปพลิเคชันนั้นๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ การเล่นพนันออนไลน์นะครับทุกประเภทนะครับ ก็คือพนันออนไลน์ผิดกฎหมายนะครับเสี่ยงถูกอายัดบัญชีทันทีนะครับ แม้เป็นแค่ผู้ซื้อนะครับซื้อลอตเตอรี่แบบถูกกฎหมายนะครับ ผ่านคนขายจริงหรือในแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ปลอดภัยกว่าเยอะนะครับทางด้าน DSI ก็ได้ออกมาเตือนนะครับ ว่าอย่าสแกนหรือโอนนะครับเพื่อ การซื้อหวยออนไลน์หรือเล่นพนันออนไลน์นะครับที่ผิดกฎหมายนั่นเองนะครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่าถ้าใคร เล่นอยู่ก็ระวังกันนิดนึงนะครับท่านผู้ชม ด้วยความห่วงใยนะครับสำหรับวันนี้เราก็ฝากเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดลูกกระดิ่งรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องเราด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ